ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านของเฮียเขียวนะครับผมพี่เขียวเรานะฮะเลขกุมารทองนะครับผมตามให้แล้วนะครับเมื่อวานมาก็พี่เขียวพาน้องกุมารไปเที่ยวนะครับก็เลยปิดร้านก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์กันวันนี้ไม่พลาดครับผมมาสัมภาษณ์กันถึงร้านเลยนะครับพี่เขียวก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับผมเมื่อวานเอาน้องกุมารไปเที่ยวนะฮะปรากฏว่ารถยางแตกนะครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวเราจะมาฟังจากพี่เขียวเองดีกว่าว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนนะครับวันนี้ก็มีสายบุญนะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาขอโชคขอลาภกับน้องกุมารกันเป็นประจำเลยนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดวันนี้ก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับมาขอโชคขอลาภกันนะครับผมช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันนะครับเนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของพี่เขียวแล้วก็เลขของอ่าน้องที่น้องกุมารไปบอกนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับงวดที่แล้วก็น้องกุมารไปบอกสองแปดเนาะครับงวดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตามแอดมินมาครับโอ้เอาก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ค่อยรอเป็น
โอ้
วันนี้มา
คือกุมารแสดงปาฏิหาริย์ว่าซั่นเป็นอิหยังจ้า
เมื่อคืนนี่มาแตะไปกินข้าวครับ
เออ
กลับมายางระเบิดมุนอุ้ยเลยใครอยู่บ่เป็นหยังปลอดภัย
ยางรถใหญ่น่ะบ่จ้า
<laughs> ยางรถใหญ่ครับขี่มาสิบปีแล้วบ่เคยระเบิด มาระเบิดเมื่อคืนเนี่ยแต่เอาน้องกุมารไปนำนี่
เอาอ๋อน้องกุมารไปด้วย
ว่า
ครับเอาน้องกุมารไปเที่ยวนำนะไปกินข้าวนำเลยเอาใส่หน้ารถไปนำวางไว้หน้ารถ
โอ้ ครับ
เอาใส่นะ
ขากลับ ประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละครับทะเบียนรถก็เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งครับ
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ มัน เลขคันแม่นเลขธูปที่งวดก่อนน่ะก็คือเราจุดไว้เก้าศูนย์แปดเอ้ยศูนย์แปดศูนย์เก้าน่ะ
แปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์แปดเนี่ยเนาะ
เก้าศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ว่าทะเบียนรถน่ะเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งครับทะเบียนรถผม
บ่เคยแตกจักเที่ยแม่นบ่จ้า
บ่ขับมาสิบสิบปีแล้วไปฮอดเชียงใหม่ไปฮอดหยังมาก็บ่เคยระเบิด
เพิ่งมาระเบิดเมื่อคืนนี้
มัน แม่นครับ
บ่แม่นกุมารบอกเลขบ่
ยังวะผมก็ว่าอยู่
เอาเอาขึ้นรถไปนำเลยบ่ค่ะ
เอา ขึ้นเทิงรถไปนำเลยใส่หน้ารถไปนำครับเมื่อคืน
เออ
ใส่หน้ารถไปด้วย เอาซุเที่ยคือบ่เอาไปจั่งใดคือคือคืออยากเอาไปค่ะ
อยากเอาไปซื่อๆนี่แหละครับ
พาน้องกุมารไปเที่ยว
แม่น
อ๋อ
น้องแต่ว่าน้องบ่เข้าฝันนะบ่ได้เข้ามาเข้าฝันเลยครับน้อง
แล้วแล้วเข้าเข้าฝันน้องไหม
น้องเสื้อแดงนั่นบ่ครับ
ครับ
เออ
บ่เลยว่าซั่น
อ๋อ
โอ้
ยังไม่ฝันงวดที่แล้วฝันแม่นบ่
แม่นครับอันนี้บ่ฝั
งวดที่แล้วนี่ไปบอกตัวใดบ่ค่ะ
ไปบอกห้าสามกับสองแปด
สามห้าสองแปด
สามห้าสองแปดไป
บ่
อ๋อ
บอกน้องเพิ่นน่ะ รอเบิ่งอีกมื้อแลงครับคันฝันได้จั่งใดก็สิโทรหา
ซื้อเลขกลับหัวเลย
สิบอก
ฮะตัวใด
ซื้อเลขกลับหัวเลย
กลับหัวยังไงครับ
กลับหัวแบบใดจ้ะ
อ้าว
ไปหาเจ้
จากเก้าจากเก้าก็เป็นหกไง
โอ้เจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็เป็นหกหนึ่งก็ได้
หกหนึ่ง
อ๋อ
หกและเก้าตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ไม่ใช่กุมารบอกเลขแล้วเหรอครับผม
เขาก็สิบอกเนาะเนาะ
ก็คิดว่าอยู่เดะผมก็
เนาะ
เขาบอกแล้ว
ว่าผมสิซื้ออยู่
ตัวไหนตัวไหนเฮียซื้อตัวไหน
นี่ล่ะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งนี่ล่ะ
โอ
อืม้
คิดว่านะ
เพื่อนเอายัง
ครับ
เพื่อนเอา
เพราะว่ามัน
เนื้อพิเศษ
มันแตกได้จั่งใดนี่ยางรถ
แตกแล้วเลยเนาะ
แม่งไปเบิ่งสภาพอยู่มัน หลุดออกจากกันเบิดเลย
โอ้โห
<laughs> ขี่มาได้จั่งใด
มุนอีมุนคักเลยติ
มุนอุ้ยปุ้ยเลย มุนอุ้ยปุ้ยเลย
มันอุยปุยเลย
แม่น
อ๋อ
ดีอยู่คนบ่เป็นหยังรถบ่เป็นหยัง
อืม
เขียนเขียนเบอร์ลงไปเลยก็ดีเบิกทรัพย์
บาดนี้ เมื่อหันนี้เฮาก็แจกเบอร์อยู่เด้เนาะทางร้าน
แม่นครับมีหยังก็โทรมาถามก็ได้มื้ออื่นเด้อ มื้อแลงนี่คันเที่ยนอนหลับฝันดีนะเดี๋ยวน้องมา
ค่ะ
เลขหัว
บอก
ค่ะเบอร์โทรเฮียเบอร์ใด
เพิ่น
เบอร์เบอร์โทรอะไรครับเผื่อ เอฟซีได้โทรหาก่อน
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
บ่มีเสียงแต่ว่า
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกห้า
เสียง แต่ว่า
ศูนย์หกห้า
ศูนย์เก้าหกศูนย์
ศูนย์เก้าหกศูนย์
คันเพิ่นไปต้องผู้ใดเพิ่นก็สิไปหาตลอดตลอดนั่นล่ะ
โอ
บัดนี้
ไปหาแต่เจ้พรลูกน้องอีกคน
้
เออ
หนึ่งครับเพิ่นจะมักไปหยอก ไปเล่นเรือนไป
อืม
เมืองหรือว่าฝัน
วันนี้เจ๊พรกุมารไปหายังครับ
ไปแล้วไปแต่มือหลังจากมือจุดธูปคุณน่ะ
ไปแล้ว
เขาเขาบอกไหม
อ้าว
ไม่บอกแต่ไปเฉยๆแต่
ไปเฉย
ไปกับผู้ชายใหญ่ๆดำ
ไปห้อยหัวอยู่หน้าประตูบ้าน
โอ้
ห้อยเอาขาลงอยู่หน้าประตูบ้าน
หน้าประตูบ้านเจ๊พร
แม่น
ๆใช่
แต่เลขน่ะบ้านเลขที่เราบ้านเลขที่สิบหกเด้
สิบหก เอา
ๆเอาคือตรงกันคัก
<laughs> ตรงกันเลย
ไม่ก็จั่งว่า
แท้
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่ง
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ห้าเก้าหนึ่ง
นี่บ่
ห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งเออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ตรงกันอีกเนี่ย
โอ
ตรงกับทะเบียน้รถ
บ้านเลขที่ก็ตรงกันเลยครับ ห้าเก้าหนึ่ง
อืม
เหมือนฝันเหมือนบ่ฝัน
ทะเบียนรถก็เก้าหนึ่งเด้
ครับ
อันคอนของแจ้งน่ะอัน
เออ
คือคือบอกผัวน่ะบอกว่าไอ้ายไปปิดประตู
ครับ
อันเห็นพี่บ้าเอาเด็กหน่อยขี่ข้อมาน่ะนะเห็นบ่
อืม
มันเอาเด็กหน่อยขี่ข้อมามันก่ายย่างขึ้นไป
เพิ่นจะไปหาเจ้คนนี้ล่ะ
เออ
บ้านหลังเทิงๆแล้วบัดย่างขึ้นมาย่างขึ้นมาบัดเลี้ยวเข้าประตูเฮามา
ครับ
เอาไปปิดประตูหัวบ่ทันไปปิดประตูหน้าบ้านมันสิขึ้นมาเทิงบ้านว่าซั่นว่าในฝันน่ะบอกผัว
โอ้ ครับครับ
อันแต่ว่าอันผู้ชายผู้นั้นน่ะเอาเด็กน้อยเกาะไว้ประตูหัว เอาตีนน่ะเกาะไว้เอาหัวหอยลงเฮ็ดไปทั่วทีบเนาะลูกก็เจ้าหัวซักลงหันข้อหักตายเฮ็ดจังไดว่าซั่นว่า
เออ ทะเบียนบ้านห้าเก้าหนึ่งเหรอครับ
ใช่
นั่นนะ
ตรงกับทะเบียนรถผมเลยเก้าหนึ่ง
ไป
<laughs> ใช่ครับ ตรงกับทะเบียนรถพี่เขียวเลย เก้าหนึ่ง นะครับ
ทะเบียนรถเก้าหนึ่งยางระเบิดเมื่อคืนนี่แหละครับ
อื ม
ลองเบิ่งครับตัวละเก้าบาทสิบบาทถ้าเทียมมันออก
ครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นคืนนี้เนาะพี่เขียวเนาะ
คืนนี้ครับคืนนี้ถ้าเทียน้องมาเข้าฝัน
ครับ
มีแต่เขาฝันคนในร้านบ่จ้า
แม่นครับบ่มาไกลกันผมจั่งใดผมบ่
อืม ไม่ ไม่มาหาพี่เขียวสักที
บ่
มาหา
มาทีเดียวตั้งแต่แรกๆตอนใหม่ๆมาอยู่แล้วก็เงียบไปเลย
ครับ
ก็ไปหาคนอื่นมากกว่า
โอ้
เออว่าไปหาเจพรเนาะ
แม่นครับ
ไปหาเจ๊พร
แล้วสิถามเจพรว่าไปหาแบบใดบัดนี้ผู้ใดก็ฝันคิวงวดที่แล้ว
นี่ไง
นี่น้องเสีย
วันวัน วันวันนี้ไม่ออก
โอ๊ย
มามาเข้ากล้องให้มันแน่
แล้วครับ
จ้า
เดี๋ยวพักก่อนเลยกันนะ
เออเดี๋ยว
เออครับผม
พูดแล้วน้องเสียแดงเลยครับ
จ้า ปูงามกว่าเก่าพ่อเพิ่นนำไปบอกแล้วเนาะกุมารทองก็ได้
เออ กุมารนี่หลงเลยนี่ คนไหนเป็นคนไหนเนี่ย
เออ คืออันคนเก่าน้องเมย์เพิ่นหนีไปทำงานกรุงเทพแล้วติดต่อบ่ได้เนาะ
น้องเมย์ไปทำงานนะครับ
น้องเมย์ไปทำงานคือไม่สะดวกเลยบัดนี้กุมารก็ยังอยู่นำร้าน
ครับ
เพิ่นได้มาบอกกันคือว่าจั่งใดก็จ้า
กิ่งจ้ะ กิ่ง
โอ้บอกน้องกิ่งแทนเนาะค่ะเพิ่นไป้
น้องกิ่ง โอ
บอกจั่งใดงวดที่แล้วคือแม่นแท้
งวดที่แล้วน่ะจำความฝันบ่ได้ ไปหายามใดให้ลืมตลอดแหมจ้ะ
เออ
ครับ
แต่ว่าสิฝันเห็นแต่ก็บ่เห็น แล้วตื่นขึ้นมาก็จำได้แต่ตัวเลขสองสามสามห้าสองแปด แบบตัวเลขขึ้นมาเลยสามห้า
เออ
สองแปด
สามห้าสองแปด
จ้ะ สามห้ากับสองแปด
อุ้ยเป๊ะเลยสองแปดเนาะ
แม่น หนูก็เลยถามอ้ายเพิ่น เราได้เว้าเรื่องเกี่ยวกับเลขนี้บ่ว่าบ่ได้เว้าว่าซั้น เอ้า ตื่นขึ้นมาอยู่ซื่อสามห้าสองแปด
เออ
ขึ้นมาในหัวคือจั่งฝันแต่แฮ่งจำความฝันบ่ได้
ครับ
เออ
จ้ะ ก็เลยลองซื้อเบิ่ง
โอ
จ้ะ ก็เลย้ถูกนำเพิ่นอยู่เดือไอ้งวดว่างหั้น
ครับ
เออ
จ้ะ
งวดนี้เด้ฝันว่าจั่งใด
งวดนี้ยังบ่ฝันเลยจ้ะ
เพิ่นนำไปบ่
นำ บ่นำเลยจ้ะ บ่ฝันหยัง มิดซีรี ไปเที่ยวทางไหนบุ
อืม
เพราะว่าพาไปเที่ยวซุมื้อ
โอ้
อ๋อว่าไปเที่ยวซุมื้อ
แม่นจ้ะ เอิ้นเอานำซุมื้อบ่รู้มาบ่มา
ติดใจ บ่บอกเลขบ่พาไปเที่ยวเด้ว่าซั่นตั่ว
แม่นจ้ะ คันมื้อใดขายดีจั่งซี้สิบอกว่าขายดี
อัน เมื่อวาน
ต้องรอคืนนี้
ดีเด้อสิพาไปเที่ยว
เมื่อวานก็พาไปแม่นบ่
แม่นจ้ะ แล้ว
เป็นจั่งใด
รถยางแตกหนูน่ะเป็นคนขับ หนูเป็นคนขับ
เอ้า ที่ยางแตกก็เป็นคนขับเอง
ใช่ ใช่
เออ
ไม่รู้อะไรเลย แล้วทีนี้อยู่ซื่อก็รู้สึกว่า อั่น ล้อมันเป็นอิหยังบุข้างหลัง เลยว่าอ้ายจอดเบิ่งแหน่ปะ
อืม
มันก็เลยจอดเบิ่งดังโป๊ะ
เออ
เลยไปเบิ่งแตกละเอียดเลยจ้ะ
โอ
โอ
ดีนะที่จอด้แล้ว
้
แต่เอาบักหล้าไปเที่ยวนำมื้อวานนี้
ครับ
เอากุมารไปเที่ยวนำทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ ทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งทะเบียนรถ
หรือหรือเพิ่นสิบอกเราแบบนี้
อันนี้ก็บ่รู้คือกัน
เนาะ
เพิ่นสิบอกทะเบียนรถบ่น้องกิ่งว่าจั่งใดคิดว่าจะบอกทะเบียนรถบ่
อันนี้ก็บ่แน่ใจ เพราะว่าเคยบอกกับน้องว่าอีแม่สิบ่ขอเด้อ แต่ว่าคันอยากมาบอกก็มาโลด
อืม
เพราะว่าเพิ่นให้หลายงวดแล้วจั่งซี้แหมจ้ะ
อ๋
เออๆ
แม่น
อ
ให้หลายงวดแล้วงวดที่ว่ามันออกไอ้สามศูนย์ห้าบ่จ้ะงวดพู้นน่ะ
อ่า
อืมอืม
หนูฝันว่ามีผู้เอาอั่นลอตเตอรี่มาให้
ครับ อ่า
สามห้า
ครับ
แต่มันไปออกสามศูนย์ห้าเลขสามตัวแม่นหนูก็ฝันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าแฮ่งมันสลับกันไปสลับกันมา
อื ม ครับผม
จ้ะแต่ว่าอั่นงวดนี้น่ะบ่ฝันหยังเลย
ทะเบียนรถ
มีแต่ทะเบียนรถเจ็ด
จับเอาจับเอาเนาะ
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งกลับเอา
เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง
เพราะว่ามันก็อะไรล่ะบ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่
ห้าเก้าหนึ่ง
ใช่ค่ะห้าเก้าหนึ่งมันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
โอ
ห้าเก้า
ลองดูค่ะลองดู
้
คือเพิ่นไปตามอยู่ในร้านเนาะ
ก็
ค่ะ
โอ้กุมารนี่สุดยอดเลยเนาะ
ทะเบียนรถเนาะ
ค่ะจนหนูลงลงรถเมื่อวานนี้จนแบบป๊าดอ้ายเรารอดได้จั่งใดแบบนั้นเราบ่ยังแตกละเอียดเลยค่ะ
แตกละเอียดเลยเหรอครับ
แตกละเอียดเลยแบบ
โอ้
ล้อแบบ
ตอนนี้ล้อก็อยู่นี่ใช่ไหมฮะ
อยู่หลังรถ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพา เอฟ ซี ไปส่องดูนะครับ
ค่ะ
คือละเอียดมากแท้
แตกเลย
เอฟ ซี อย่าถามเบอร์ยางนะครับนะ
เอาเบอร์น็อตด้วยไหมคะ
กับอันไปหาอันผู้นั้นทะเบียนบ้านเพิ่นห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่ง
แม่นค่ะ
ให้ เอฟ ซี ตัดตัดเล่นเอานะครับผมถ้าชอบเนาะ
ค่ะลองดู
แต่ว่าเพิ่นว่าทะเบียนรถนี่ไปปีนเลยเพิ่นว่า
ยางแตกนี่ไม่ได้ฝันนะครับอันนี้คือเรื่องจริงเนาะเรื่องจริงนะครับ
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริงเมื่อคืนนี้เลยค่ะ
อืม
ใกล้จะถึงแล้วถึงอีกสิบกิโลจะถึงหนองหานเราเนี่ย
ครับยางมาแตกก่อน
นิดเดียว
คือเอากุมารไปเที่ยวนำ
แม่นค่ะ
ป๊าดเพิ่นคือสิหนักเพิ่นเนาะกุมารก็ได้
<laughs> กุมารทองนะครับ
จนนั่งจนยางแตกบอกเลข
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของน้องกุมารทองนะครับเอฟ
ว่าคือแม่นเอาอั่น
ซี ครับ
ปลาไปเล่นสงหน้าบ้าน
เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
แม่พรนำติว่าซั้นเจ้าของฝันฝันเห็นอยู่เมื่อคืนว่าซั้น
คือรถยางแตกนะฮะ เอาให้เอฟ ซี ตัดเล่นเอานะครับผมตัดเล่นเอาก็ยกตัวอย่างเช่นก็เจ็ดเจ็ดบ้างเจ็ดเก้าบ้างเจ็ดหนึ่งบ้างอย่างเงี้ยนะครับผม
แม่นจ้ะถ้ามื้อใดไปหอหรือว่าไปห้องนำนี่เพิ่นสิเห็นมาหาโลด
หรือเก้าหนึ่งอย่างนี้นะครับส่วนเลขธูปจุดได้ก็เก้าศูนย์แปด
แวะไปหาแม่พรตลอด
เก้าแปดศูนย์นะครับถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะอยู่สามตัวนี่แหละครับผม
แม่นจ้ะมื้อก่อน
เนี่ยนะฮะเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
มื้อก่อนนี่ เอากลับหอนำ
ส่วนห้าเก้าหนึ่งก็เป็น
หนูฝันว่า ไปแอ่วกินปิ้งหมู
อีกคนนะครับเป็นเจพรนะครับฝันว่ากุมารทองเนี่ยไปยืนห้อยขา
แอ่วแม่พรเพิ่นแหมอยู่ร้าน
อยู่ที่บ้านนะครับก็ตรงกันเลยนะครับผมเก้าหนึ่งนะฮะ
ขอกินปิ้งหมูอยากกินหมูปิ้ง บ่ค่ะอยู่ซอยนำกันคนละซอย
ครับคือ คลิปนี้แอดมินไม่ได้ตัดให้นะครับผมเลขสองตัวเนาะให้
แต่ว่า แอ่วอยาก
เอฟ ซี ไปพ่อพ่อแม่แม่ไปตัดเอานะครับมีศูนย์แปดมีเก้าศูนย์บ้างไปตัดเอานะครับผมครับยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ